สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับเนาะ จะวางแนวทาง ฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ หลังจากที่หลุดไปสองวันนะครับหงายหลังครับเนาะ วันนี้แก้มือใหม่ครับว่าจะเป็นยังไง จะลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะว่าจะแก้มือได้ไหม ว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งครับเนาะ พฤหัสกับศุกร์ หลุดไปนะครับเนาะ วันนี้วันเสาร์นะครับจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ น้อยลาวไทยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบให้ลงทุนนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปพาน้องนนท์มา ทำบุญที่วัดนะครับเนาะแล้วก็ให้อาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิม ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับก็เน้นไปที่แนวทาง ฮานอยที่ลงแนวทางให้เป็นฮานอยรวมนะครับเนาะเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ ฮานอยรวมตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับสำหรับคอฮานอย ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับ ก็บ่อยครั้งนะครับที่ไปออกรอบอื่นนะครับ ไปออกรอบสี่โมงครึ่งตัวเน้นๆก็มีบางทีสามตัวแตกก็มีนะครับเนาะ ไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับเน้นไปที่สามรอบนี้นะครับ หรือถ้าใครจะไปจัดก็ไม่ว่ากันครับเนาะเอาที่สะดวก <coughs> ก็คนอื่นดูผลเมื่อวานครับเนาะเมื่อวาน เมื่อวาน เลขหน้าเข้ามากับเมื่อวานแต่ไม่เข้านะครับเนาะ เมื่อวานสองตัวล่างนะครับรอบห้ารอบห้าโมง สี่หก สามตัวก็เก้าสี่ห้านะครับ ฮานอยจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครเป็นคอฮานอยจะรู้ดีนะครับเนาะ จับหลักได้ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะโอกาสได้บนได้ล่างมีเยอะมากถ้าจับหลักได้นะครับ อย่างเมื่อวานน่าเสียดายมาก สองตัวล่างสี่หกสามตัวบนก็สี่ห้า สี่ห้าสี่หก ฮานอยจะออกสไตล์นี้นะครับเนาะ สไตล์นี้ บ่อยด้วยนะครับบ่อยด้วย แต่ของเราไม่มีนะครับสี่ห้าสี่หกเสียดายมาก ของเรา เมื่อวาน ไม่มีสี่ห้า เรามีหกก็จริงครับแต่ไม่ใช่สี่หก เราเป็นสามหกนะครับ สี่ห้าสี่หกเราสามหกแทนแล้วก็ห้าหกประมาณนี้ ก็มาที่รอบ หกโมงนะครับ สองตัวล่างก็ศูนย์เจ็ด สามตัวบนก็สามสองเจ็ดนะครับ ศูนย์เจ็ดกับสาม สามสองเจ็ด ก็อีกแล้วนะครับเนาะ บ้านเราก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสองนะครับเอาง่ายๆเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เราก็ไม่มีครับเนาะเสียดายมาก เราไปเด่นหกเด่นศูนย์ก็จริงนะครับแต่เราเป็นหกศูนย์แทนนะครับเนาะ ไม่มีเจ็ดศูนย์ เสียดายมาก ไม่งั้นหกศูนย์ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง ได้แค่เฉียดนะครับ เสียดาย มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับ สองตัวล่างก็สี่เก้า เมื่อวานสี่เดือนดีครับเนาะก็ สี่กับเก้ากับเจ็ดเดือนดี สองตัวล่างสี่เก้าสามตัวบนก็เก้าเก้าหนึ่งนะครับ ก็อีกแล้วนะครับเนาะ เก้าหนึ่งเก้าสี่ เก้าหนึ่งเก้าสี่ของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เสียดายมาก เมื่อวานไม่เข้าครับเนาะเมื่อวานหงายหลังไป วันนี้แก้ตัวใหม่นะครับจะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ จะแก้มือได้ไหมหรือจะยิ่งแก้หรือยิ่งจุ้งนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกัน วันนี้ก็สะดวกจดจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าจดไม่ทันนะครับก็อย่างที่เคยพูดก็เคยบอกเทคนิคนะครับเนาะผมขึ้นโพยให้สำหรับคนสะดวกจดนะครับ กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับสำหรับคนสะดวกจดครับเนาะเผื่อมีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นกับลูกกับหลานนะครับเนาะแคปไม่เป็นประมาณนี้ หรือว่าสะดวกจดมากกว่าประมาณนี้ กดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับ ส่วนคนสะดวกส่วนคนแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะส่วนคนแคปเป็น ก็ วันนี้เด่นแปดเด่นสองนะครับหรือวิ่งแปดวิ่งสองแล้วคนจะพูดครับเนาะ บ่าวสรามชอบใช้คำว่าเด่นแปดเด่นสองมากกว่า เด่นแปดเด่นสองจับคู่สองสามสองสี่ สองห้า ห้าสาม ห้าสี่แปดสอง แปดสี่แปดห้า ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นแปดเด่นสองจับคู่สองสามสองสี่ สองห้าห้าสาม ห้าสี่แปดสอง แปดสี่แปดห้านะครับ ก็แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่แปดห้า แปดสองแล้วก็สองห้านะครับ แปดห้าแปดสองสองห้า เป็นชุดเน้นนะครับเนาะชุดสองตัว เน้นให้สามคู่นะครับเนาะแปดคู่ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเช่นเคย สี่ชุดก็ได้แก่มีสี่แปดห้า สี่แปดสอง สี่สองห้า สี่ห้าสามนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่แปดห้า สี่แปดสอง แล้วก็สี่สองห้านะครับ สี่แปดห้า สี่แปดสองแล้วก็สี่สองห้า ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับของวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมปีหกเจ็ด พูดมาเสียดายเมื่อวานไม่หายนะครับเนาะเลขออกสไตล์นั้นด้วยเสียดายวันนี้ แก้มือไปด้วยกันน้ำน้อยจะแก้มือได้ไหม ลุ้นอย่างเดียวนะครับเนาะอย่าให้พี่เขาเบิ้ลนะครับเนาะ บอกว่าพี่เขาห้ามเบิ้ล เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลครับเนาะก็ลุ้นอย่างเดียว เบิ้ลของแสลงของเรานะครับเนาะ ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากนะครับเนาะลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบาก ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยครบถ้วนนะครับสำหรับชุดสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับเนาะใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ใครชอบ ก็เหมือนเดิมนะครับใครงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ แปดห้าแปดสองสองห้า เผื่อมันฟุกเข้า จัดไปนะครับเนาะชอบที่สุดวันนี้คือสามคู่นี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเหมือนผมก็ไปเลือกดูได้นะครับเนาะสองสามสองสี่ออกบ่อย ห้าสี่ห้าสามก็ออกบ่อยก็จัดไปนะครับ ถ้าไม่ชอบเหมือนผมแต่วันนี้ชอบที่สุดคือสามคู่นี้ครับเนาะ ชอบที่สุดเลย ดูซิจะ ทำงานไหมตัวเน้นแปดห้าแปดสองสองห้านะครับสามคู่ ชุดเน้นก็ชุดเดียวกันครับเนาะที่ลงท้ายด้วยแปดห้าแปดสองแล้วก็สองห้านะครับชุดเดียวกัน แค่หลักร้อยไม่ไว้ข้างหน้าเฉยๆนะครับชุดเน้น เพราะชุดสามตัวผมไม่ได้เขียนว่าเน้นให้นะครับเราเขียนเฉพาะชุดสองตัว ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนนี้เฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ